สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ วันนี้หลิงก็จะนำเอาเทคนิคในการออกเสียงนะคะสองคำนะคะที่คล้ายกันมากนะคะ หลายๆคนก็แอบบ่นว่าสองคำนี้เนี่ยเวลาพูดไปเนี่ยฝรั่งฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะมันคล้ายกันมากเลยนะคะนั่นก็คือคำว่า can กับคำว่า can't ซึ่งก็มีความหมายที่ตรงข้ามกันนะคะ อันนึงแปลว่าสามารถ อีกคำหนึ่งแปลว่าไม่สามารถนะคะ ลองมาฟังเทคนิคทั้ง สาม เทคนิคของหลิงกันเลยนะคะ โอเค เทคนิคที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือการออกเสียงตัวข้างหลังให้ชัดเจนนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะว่าคำว่า can กับคำว่า can't นะคะ ต่างแค่นิดเดียวนะคะ ต่างกันที่ว่าตัว can't ที่แปลว่าไม่สามารถเนี่ยมี apostrophe t อยู่ข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกเสียงตัว t ให้ชัดเจนนะคะ ก็เป็น can can't can can't ลองดูนะคะ
ต่อไป
เทคนิคที่สองนะคะ นั่นก็คือการออกเสียงนะคะ จะสังเกตว่าคำว่า can เสียงมันจะยาวกว่าคำว่า can't นิดนึงนะคะ ลองฟังดูนะคะ can can't can can't เทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่สามนะคะ เรียกว่าเป็นวิธีสิ้นคิดของหลิงก็ได้นะคะ เพราะว่า <laughs> จริงๆคำว่า can't เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า cannot ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฝรั่งเขาฟังไม่รู้เรื่องจริงๆเนี่ย หรือว่าเรารู้สึกว่าเราพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ย เราก็จัดเต็มไปเลยค่ะ I cannot ไปเลยนะคะ รับรองได้แน่นอนค่ะ ถ้าฝรั่งเขายังฟังเราไม่รู้เรื่องอีกนะคะ หลิงก็แนะนำให้สะบัดบ๊อบใส่ค่ะ แล้วก็บอกว่าคำว่าไม่สามารถเนี่ยไม่ได้อยู่ใน dictionary ของเราเพราะไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถทำได้ จัดไป รับรองฝรั่งเงิบ เชื่อหลิงก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรหลิงก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ เทคนิคพวกนี้ก็เป็นเทคนิคที่หลิงคิดเองใช้เองนะคะ ยังไงก็ สู้ๆนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจนะคะ ยังไงหลิงหลิงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังพยายามอยู่นะคะ แต่สำหรับวันนี้หลิงขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ